วันนี้มี 6 ข้อคิดของคนอยากรวยนะมาฝากกันนะ ไปดูข้อคิดแรกก็คือว่าต้องเลิกบ่นค่ะ 2. เลิกขี้เกียจ 3. เลิกชอบความสบาย 4 ก็คือเป็นเลิกเขาเรียกว่าเลิกคิดเล็ก 5 เป็นเรื่องของการเลิกใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ 6 คือเขาเรียกว่าเลิกอยู่ใกล้คนคิดลบ นี่คือ 6 ข้อคิดนะ เป็นสาระน่ารู้ที่ถ้าอยากวันนี้นะคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนรวย เลิกทำเหล่านี้สิ่งเหล่านี้นะคะ บอกเลยว่าสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกคนสามารถเป็นคนรวยได้ ถ้าหากนะคะ 6 ข้อคิดนี้เป็นข้อคิดที่สามารถนำไปทำได้จริง และปฏิบัติได้จริงนั่นเองนะคะ ซึ่งคนรวยส่วนใหญ่มักจะทำสิ่งเหล่านี้นั่นเอง นี่เป็นเกร็ดสาระความรู้ที่ควายนำมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และกดติดตามไว้นะคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ และวันนี้ ถ้าหากท่านใดนะสนใจในเรื่องของการลงทุน เรียนรู้การลงทุนนะอยากเรียนรู้ก็ไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ ก็จะมีทรัพย์เยอะแยะมากมายให้นะคะถ้าวันนี้อยากลงทุน หรืออยากจะเขาเรียกว่าจัดสรรในเรื่องของเงินนะเพื่อเอาไปต่อยอดในธุรกิจนะเขาเรียกว่าเสริมสร้างสภาพคล่องทางการเงินนั่นเอง ก็สามารถนะคะเอาที่ดิน สวยๆนะบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนั้นมาขายฝากได้นะคะ ยินดีรับขายฝากและรับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของการจำนองที่ดิน เช่นเดียวกันนะคะบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็จะทำให้ใครก็ตามที่ต้องการนะ เงินทุนที่หมุนเวียนเพื่อทำให้เกิดสภาพคล่องในธุรกิจนั้นนะคะ ก็สามารถ ทักทายควายได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปัน ก็ติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ